กองทัพภาคที่สามนะคะศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สามโดยพลตรีไมตรีชูปรีชาผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรพร้อมด้วยหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ได้ร่วมกับผู้อำนวยการสำนักกำกับดูแลกิจการโทรคมนาคมและผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติเขตสามสิบหกลงพื้นที่ติดตามมาตรการในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากได้แก่บริเวณบ้านวังตะเคียนฝั่งตรงข้ามเป็นเมวดีคอมเพล็กซ์และบ้านท่าวังผาค่ะซึ่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นชเวโกโกตามที่รัฐบาลเนี่ยมีนโยบายกำหนดให้ปราบปรามการหลอกลวงทางออนไลน์หรือสแกมเมอร์เป็นวาระแห่งชาติเพื่อตรวจสอบการให้บริการสัญญาณอินเทอร์เน็ตและสัญญาณโทรศัพท์บริเวณใกล้แนวชายแดนค่ะไม่ให้เกิดการลักลอบใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตของคนร้ายนะคะเพื่อจะนำไปสู่การกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะ
ซึ่งทางกสทชนะฮะเขาก็มีมติกำหนดมาตรการระงับเนี่ยแหละฮะเรื่องของเน็ตนะฮะการปล่อยสัญญาณเน็ตบริเวณชายแดนที่มีความเสี่ยงนะครับแล้วก็ออกประกาศของกสทชเองเรื่องมาตรการเพื่อป้องกันอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสำหรับผู้รับใบอนุญาตประกอบกิจการโทรคมนาคมคือคนที่ เป็นบริษัทปล่อยสัญญาณเน็ตเนี่ยนะฮะ อันเนี้ยเขาก็จะมีมาตรการบังคับออกมาเป็นประกาศจากกสทชเลยซึ่งมีผลบังคับไปแล้วเมื่อ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมา มาตรการเนี่ยมันมี แปด ข้อด้วยกันนะครับทั้ง
ค่ะ
แปด ข้อท่านผู้ชมก็คือเป็นการคุ้มครองประชาชนป้องกันยับยั้งความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นจากอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยแหละครับ
และกสทชเองนะคะก็จะมีการลงพื้นที่บริเวณพื้นที่ชายแดนอย่างเข้มข้นต่อเนื่องเลยหากตรวจพบผู้รับใบอนุญาตประกอบกิจการโทรคมนาคมไม่ได้ดำเนินการตามมาตรการและกฎหมายค่ะก็จะดำเนินการตรวจสอบต่อไปค่ะ
อืม ครับท่านผู้ชมนอกจากเรื่องของ cyber scam แล้วเนี่ยนะฮะ